สวัสดีครับวันนี้ สั่งตัวเซ็นทรัลล็อกนะครับมาจาก Lazada มาเรียบร้อยนะครับ ราคาอยู่ที่ หกร้อยสามสิบบาทนะครับเขาบอกว่าเป็นของแท้ ของแท้ศูนย์นะครับ หกร้อยสามสิบบาท หกร้อยสามสิบบาทนะครับ แท้ศูนย์ การถอดประตูก็จะไม่บอกเพราะว่าคลิปที่แล้วก็ทำไปแล้วครับการถอดเปลี่ยน มอเตอร์เซ็นทรัลล็อกก็ไม่ยากอันนี้ของใหม่นะครับ ของใหม่ ของเขาบอกว่าของแท้นะครับ ซื้อมาอยู่ที่หกร้อย สามสิบบาท ตัวนี้มันจะฟรีแบบนี้นะครับ เอาไว้เปิดปลดล็อกประตูนะครับ กรณีที่ รถจมน้ำหรือว่ารถ มีประสบอุบัติเหตุมันสามารถที่จะเปิดประตูด้านข้างได้ โดยการกดตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ปลดล็อกได้ทุกบานนะครับเปิดได้อิสระเปิดประตูได้นะครับถ้าไม่เปิดตัวนี้เปิดประตูไม่ได้นะครับถ้าเกิดล็อกอยู่ รถล็อกประตูอยู่ก็เปิดตัวนี้ขึ้นมาก็เปิดประตูได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เขาจึงออกแบบมาให้เป็นอิสระ นะครับสามารถที่จะเปิดล็อก เปิดล็อกตัวนี้นะครับ เปิดล็อกตัวนี้นะครับนี่ครับ มันสามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ปลดล็อก ปลดล็อก ประตูนะครับ เมื่อได้ ชุดนี้ออกมาก็ถอดสายครับ ไม่ยาก บีบแล้วก็ถอดออก คลายน็อตสองตัว สองตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวที่ ทำคราวที่แล้ว โดยที่ว่าสปริงมันหลุดออกนะครับก็เลย ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าไม่มีสปริงเท่านั้นเอง แต่ได้ของใหม่มาแล้วก็ จะเปลี่ยนไปเลยนะครับตัวนี้ก็ เก็บไว้เป็นอะไรเอาไว้เปลี่ยนมอเตอร์ก่อนนะครับ เปลี่ยนมอเตอร์ตัวใหม่แล้วก็หาวิธีใส่สปริงนะครับ ยังใส่สปริงไม่ได้ งั้นเวลาแกะชุดนี้ก็ระวัง สปริงให้ดี หลังจากถอดน็อตตัวนี้ออกแล้วนะครับ ถอดน็อตตรงตัวนี้ออก จากนั้น ก็ ดึงตัวนี้ออกมาจากตัวนี้ครับเลย ง้างตัวนี้ขึ้นมานะครับงัดตัวนี้ขึ้นมานิดหนึ่งให้มันหลุดออกให้ตัวนี้มันหลุดออกจากตัวนี้นะครับ มือดันไว้นิดหนึ่ง มันตัวนี้ก็จะหลุดออกมานะครับ จากนั้นก็ปลดสปริงตัวนี้นะครับ ปลดขาตัวนี้นะครับ ก็จับบิด ตรงๆขึ้นมาแบบนี้ ก็ออกแล้วเสร็จแล้วก็เอาของใหม่นะครับ ก็ นิ้วยังดันสปริงไว้เหมือนเดิมอยู่นะครับ เอาของใหม่มา ก็สวมลงไปแทน นะครับวิธีการเปลี่ยนง่ายมาก ถอดได้ก็ต้องใส่ได้นะครับ นิ้วดันสปริงขึ้นมานะครับอยู่อย่างนี้นะครับ นิ้วดันสปริงขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเอามอเตอร์ เอารูนี้นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็บิด ให้มันเข้าร่องมัน จบ ง่ายๆครับเปลี่ยนจุด มอเตอร์ตัวนี้ ไปให้ร้านเขาทำก็หลายบาทนะครับ ค่าลงค่าแรงอีก มอเตอร์ก็ซื้อมาเปลี่ยนเองแค่นี้เองครับมาเข้าที่แล้วก็ ขันน็อต จบ ง่ายไหมครับ เปลี่ยนมอเตอร์เซ็นทรัลล็อกเนี่ย ง่ายมาก ถ้ามีไขควงแบบนี้ก็ดีนะครับ เป็นหัวแม่เหล็กผมเพิ่งซื้อมาเนี่ย สี่สิบกว่าบาท เวลาใส่แล้วน็อตมันจะ เป็นแม่เหล็กนะครับ มันก็ ช่วยในการ ขันน็อตนะครับเพราะว่าแม่เหล็กมันจะดึงมันจะยึด กับ สกรูไว้น็อตไว้นะครับแบบนี้ ตัวนี้มันปรับได้นะครับ จะน็อตแบบไหนก็ปรับได้ แบบนี้นะครับน็อตใหญ่ๆอย่างเงี้ย แม่เหล็ก นะครับอันนี้ ลองหามาใช้ดูนะครับ เสร็จแล้ว เลื่อนแม่เหล็ก นี่ครับวิธีการใช้นะครับ ใส่น็อตเสร็จเลื่อนแม่เหล็ก มาให้มันดูดน็อตไว้นะครับ เวลาใส่เวลาประกอบอะไรนี่ง่าย เสร็จเรียบร้อยครับ จากนั้นก็ทดสอบ ต่อสายครับ ถอดสาย จากนั้นกดรีโมทดูนะครับ อ้าวตรงนี้ยังไม่ต่อครับ แหม ลืมไปได้ อ่ะต่อเรียบร้อยนะครับ มาดู เห็นไหมครับ ตัวนี้ เมื่อปลดล็อกยังไงก็ช่างนะครับเราสามารถที่จะกด นี่ครับ ใช้มือกดด้านบนนี้ได้ อิสระนะครับ มองไม่เห็น ดูนะครับ มันสามารถที่จะกด นี่ครับเมื่อใส่แล้ว ตัวนี้ต้องกดได้ทุกประตูทุกบานต้องเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่า เวลารถมีปัญหาประตูด้านใดด้านหนึ่งมันเปิดไม่ออกเราสามารถที่จะปลดล็อกประตูเปิดตัวนี้ออกได้นะครับ ครับตัวนี้ มอเตอร์ต้องเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ประกอบครับเสร็จเรียบร้อย ประกอบกับที่เดิมครับ ถอดมายังไงก็ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ไม่ยากครับ ถอดได้เราก็ ประกอบได้ นะครับใส่น็อตสามตัวยึด นี้เรียบร้อย แล้วค่อยมาใส่ ตัวข้างบนนี้ครับ เวลาประกอบ เสร็จแล้วก็มาใส่ เหล็กสองชิ้นนี้นะครับ ตัวไหนอยู่ในตัวไหนอยู่นอกนะครับ เห็นไหมครับ เวลาใส่ก็ง่าย เอา เหล็กเข้าไปในรู เสร็จแล้วก็ นิ้วดันมาล็อก เสร็จเรียบร้อยนะครับหนึ่งตัว ตัวที่สองครับ ตัวนี้จะถ่ายให้ดูบ่อยๆเพราะว่ามันไม่ก็ไม่ยากนะครับ เอาเหล็ก ใส่เข้าไปในรู ครับเหล็กใส่ไม่รู้เรียบร้อย ก็เอาอันนี้ลงมา ล็อก แค่นี้เองครับ เอาออกก็ดีดออกอันนี้ก็เหมือนกันด้านในก็ดีดออก จากนั้นก็ใส่ เหล็ก ตรงนี้ครับ จากนั้นก็ใส่เหล็ก บานกระจก นะครับมันก็มีร่องมีรอง ของมันอยู่ก็ใส่ในร่องในรอยของมันนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไป ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ติดตัวนี้ตัวเดียวจบ ประกอบเสร็จเรียบร้อยก็มาดูการทำงานนะครับ นี่ครับ มันจะต้องบีดออกแบบนี้ ถ้าอยู่ตรงนี้อยู่ในอาการปิดนะครับรถมีปัญหาเราสามารถที่จะเปิดได้ประตูแต่ละบาน แค่นี้เองครับเปิดประตูได้ นะครับ อันนี้เป็นการล็อกประตูนะครับไม่ให้คนดึงจากด้านนอกเปิดประตูด้านนอกได้นะครับ เปิดได้เฉพาะบานใครบานมันนะครับ ตัวนี้อันนี้คือล็อกประตูนะครับ หลังจากเปลี่ยนมอเตอร์เรียบร้อยนะครับก็มาดูว่าการทำงานมัน เหมือนเดิมหรือไม่นะครับอันนี้ อันนี้เปิดนะครับอันนี้ปิด นี่ครับมันต้องเป็นแบบนี้นะครับทั้งสี่บาน นะครับ นี่ปิดนะครับ เปิด นี่ครับ ปิดนะครับ มันต้องเป็นแบบนี้นะครับทั้งสี่บานนะครับที่ที่รถนะครับใช้งานได้ปกติระบบเซ็นทรัลล็อกเปิดจะต้องติด ในแบบนี้นะครับ ไฟจะต้องติดหมดนะครับไม่มีค้างนะครับ ซึ่งคราวก่อนเนี่ยผม อยู่ๆไฟ ประตูมันค้างนะครับก็เลยวิ่งไปศูนย์ กลับมาเปิดปิดเปิดปิดไปมันก็หายเป็นปกตินะครับก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ คราวนี้ก็มาเซ็นทรัลล็อกประตู สังเกตว่าถ้าตัวใดตัวหนึ่งมันค้างเนี่ยมันจะต้อง มีปัญหาแน่นอนครับ นี่ครับ อันนี้ถือว่าปกติ นะครับ ตัวนี้ล็อกนะครับ อันนี้เปิดครับ นี่ครับ ถือว่าปกติ งั้นเปลี่ยนเองก็ได้นะครับไม่ยาก ครับคลิปนี้ก็การเปลี่ยนเซ็นทรัลล็อกด้วยตนเองก็ซื้ออะไรมานะครับ แล้วก็ถอดตามที่เคยแนะนำวิธีการถอดประตู แล้วก็ ถอดเอาตัวเก่าออกเอาตัวใหม่ใส่เปลี่ยนนะครับหรือว่าจะแกะ แกะเซ็นทรัลล็อกเพื่อเปลี่ยนมอเตอร์ก็ได้นะครับไม่ยาก เปลี่ยนมอเตอร์ประมาณก็สองร้อยกว่าบาท เราแกะเองนะครับ ถ้าไม่คนอื่นเขาแกะให้อาจจะค่าแรงไม่ต่ำกว่าห้าร้อยนะครับ เปลี่ยนเซ็นทรัลล็อกก็ แพงเหมือนกันหลายบาท เรารู้ว่าตัวไหนมันมีปัญหาฟังเสียงทั้งสี่ตัวนะครับ อย่างสี่ประตูนี่ฟังเสียงสี่ตัวตัวไหนไม่ไม่ล็อก เปิดแล้วก็ไม่ทำงานแสดงว่าตัวนั้นเสียก็ หรือแต่ตัวนั้นตัวเดียวนะครับตัวอื่นก็ ไม่มีปัญหาครับเปลี่ยนเองทำเองไม่ยากครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ